เปิดระยะเวลายื่นอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร ใครยังไม่ได้เงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาทงวดแรก รีบยื่นไม่เว้นวันหยุดราชการครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข้อมูลการแก้ปัญหาสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรจากไทยคู่ฟ้าของรัฐบาล ซึ่งได้แจ้งประชาสัมพันธ์เตือนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนโครงการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แล้ว แต่ยังคงประสบปัญหาไม่ได้รับเงินเยียวยาเนื่องจากสาเหตุต่างๆ ขอให้รีบดำเนินการอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร ซึ่งต้องเช็คว่าเรามีข้อมูลแบบไหน ต้องยื่นช่วงไหนไปเช็ครายละเอียดกันเลยครับ กรณีที่หนึ่ง เกษตรกรที่ปรับปรุงข้อมูลปี หกสองทับหกสาม ภายใน สามสิบ เมษายน หกสาม แล้ว สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม เลยครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการ กรณีที่สอง กรณีเกษตรกรที่ปรับปรุงข้อมูลระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ต้องรอยื่นอุทธรณ์ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม ครับ โดยเกษตรกรสามารถโทรสอบถามหรือเดินทางไปอุทธรณ์ด้วยตัวเอง ณ ที่ตั้งทำการทั้ง แปด แห่งดังนี้ครับ หนึ่ง สำนักงานเกษตรอำเภอหรือจังหวัดทุกพื้นที่ใกล้บ้านครับ สอง สำนักงานประมงอำเภอและจังหวัดครับ สาม สำนักงานปศุสัตว์อำเภอและจังหวัดครับ สี่ สำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเขตหรือศูนย์เครือข่ายใกล้บ้านครับ ห้า เขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย หนึ่งถึงแปด และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่ หนึ่งถึงสี่ ครับ หก สำนักงานสรรพสามิตจังหวัดครับ เจ็ด การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดหรือสาขาใกล้บ้านครับ แปด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดครับ ทั้งนี้ในการยื่นอุทธรณ์นั้นจะมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานในพื้นที่คอยให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาพร้อมตอบข้อซักถามต่างๆให้แก่เกษตรกรด้วยครับ และเมื่อยื่นอุทธรณ์เสร็จแล้วถัดไปอีก แปด วันเกษตรกรที่ยื่นเรื่องอุทธรณ์สามารถตรวจสอบสถานะผลการอุทธรณ์ได้ด้วยตนเองที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ผมจะให้เว็บไซต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้คลิกเข้าไปตรวจสอบได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนของการตรวจสอบสถานะก็ทำได้ง่ายๆใน สี่ ขั้นตอนก็คือ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา สิบสาม หลัก สาม กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน และ สี่ คลิกตรวจสอบสถานะครับนอกจากนี้สำหรับเกษตรกรที่ต้องการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า สามารถดำเนินการในเว็บไซต์ เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้เช่นเดียวกันใน สาม ขั้นตอนง่ายๆคือ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ด ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ สอง กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา สิบสาม หลัก และ สาม คลิกตรวจสอบสิทธิ์ครับ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าของการเปิดเผยระยะเวลาอุทธรณ์ของผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรครับ ซึ่งเราต้องเช็คข้อมูลการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนข้อมูลของเรา ซึ่งระยะเวลาอุทธรณ์แบ่งออกเป็นสองกรณี ซึ่งสรุปก็คือกรณีแรก กรณีที่เกษตรกรปรับปรุงข้อมูลปี หกสองทับหกสาม ภายใน สามสิบ เมษายน หกสาม สามารถยื่นอุทธรณ์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มิถุนายนไม่เว้นวันหยุดราชการครับ กรณีที่สอง คือกรณีเกษตรกรที่ปรับปรุงข้อมูลช่วงระหว่าง หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม หกสาม ต้องรอยื่นอุทธรณ์ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม จนถึงวันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม ครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ